ฝากชีวิตใต้ดวงจันทร์ ฝากความฝันไว้ทุ่งนา ทั้งรอยยิ้มและน้ำตา ความกำพร้าทำร้ายใจ ฝากผีให้มาเป็นเพื่อน มาย้ำเตือน อย่าให้ร้าย ถึงพ่อแม่จะจากไป ชีวิตไม่มีใคร บนท้องนา ให้เธอรักกัน อย่าไว้วัน เคียงคู่ร่วมกัน ที่เราใฝ่ โลกนี้ช่างร้าย เฝ้าทำลายความสดใส แค่พี่เพื่อนมาเข้าใจ ดีกว่าคน เลี้ยงตัวเองให้โตใหญ่ ด้วยหัวใจที่แกร่งกล้า จุดไฟรักให้นำพา ไฟมายาให้กลับไป โลกจะสวยเพราะมือเธอ ผู้เสนอความสนใจ ทุกวัน แค่เธอใกล้ ร่วมสร้างรักด้วยใจ ทุกร้อนใดก็ผ่อนคลาย